สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ ดอกชวนชม ของ เค เค หน้าบ้านนะคะ วันนี้ดอกชวนชมได้บานนะคะ ออกมานะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆณขณะนี้ก็เป็นเทศกาลนะคะ ดอกชวนชมนะคะที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมี ดอกชวนชมนะคะ ออกดอกเป็นฤดูนะคะ เป็นหน้าเป็นฤดูของ ต้นชวนชมนะคะ ที่จะออกแดดนะคะ ที่จะออกออกดอกนะคะมาเยอะๆตอนนี้เคเคก็นะคะช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆนะคะ มาถ่าย มาว่าแม่ๆนะหน้าบ้านของตัวเองนะคะ ดอกมงดอกไม้นะคะ ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้สุขภาพแย่นะคะ ไม่สามารถไลฟ์สดได้แล้วก็ ไม่สามารถทำคลิปรัวๆหรือว่าออกไปถ่ายคลิปนอกสถานที่ได้นะคะ ก็ได้แต่ ถ่าย รูปนะคะ ดอกไม้ที่หน้าบ้านของตัวเองนะคะเพื่อนๆนะคะ เคเคก็มีอาการนะคะขั้นเนื้อขั้นเนื้อขั้นตัวนะคะเหมือนจะเป็นไข้ค่ะ แต่เคเคเป็นคนสู้นะคะเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ ก็จะเตรียมตัวพักผ่อนนะคะที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้เคเคก็ไม่สามารถที่จะทำงานรับจ้างได้แล้วนะคะ เพื่อนๆเพราะว่า สุขภาพไม่ดีค่ะช่วงนี้นะคะ สุขภาพแย่เวียนศีรษะเวียนหัวมัวตานะคะ ต้องกินยาแล้วก็พักผ่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะรู้สึกจะหมดค่าใช้จ่ายไปกับนะคะรถแท็กซี่ นะเราไม่จ้างรถแท็กซี่ก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่สามารถที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์หรือขับรถ นะคะ อื่นเองได้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะเคเคก็ต้อง ใช้บริการแท็กซี่นะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะสวยงามนะคะ ดอกชวนชมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ก็เคเคนะคะ พยายามที่จะนะ พูดคุยสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพื่อนๆนะเคเคก็ดูแลตัวเองเดี๋ยวอีกประมาณ สามสี่ วันก็ก็จะนะคะ เช็คนะคะเรียก swab นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่า swab ครั้งแรกไม่เจอ ครั้งที่สองคิดว่านะคะ ก็ไม่เจออีกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ต้องนะคะต้อง swab เองนะคะ เป็นครั้งที่สอง ก็ เคเคก็จะมีความดันทาง สายตาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว วันอังคารนี้นะคะ จะต้องไป ตรวจหมอนะคะ ไปตรวจหมอเช็คหมอ ว่าความดันสายตาเรานะคะ เยอะไหมนะเพื่อนๆถ้า ถ้าเราปวดตานะคะ มีไข้ความดันมันจะขึ้นที่ศีรษะก็ อาจจะสืบเนื่องมาจากนะคะ ตาของเรานะคะ ตาของเรา ไม่ ประสานกันนะคะ ก็คือว่าเคเคใช้สายตาเปลือง ในช่วงที่นะคะ สร้างหลักกิโลนะคะเพื่อนๆ YouTube นะ กว่าเราจะได้เงินจาก YouTube ยากมากนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆอย่าไปบังคับว่าเราจะต้องเสร็จนะคะในเดือนนี้เดือนนี้ไม่งั้นนะคะสุขภาพ ของเรานะคะจะแย่อย่างพี่เคเคตอนนี้ก็นะคะไม่บุกแล้วนะคะเพื่อนๆไม่บุกเพราะว่าตอนนี้ผ่านกฎเกณฑ์นะคะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็นั่งทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็มีเพื่อนๆนี่แหละค่ะที่คอยเข้ามาให้กำลังใจ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ คลิปของ เค เค อาจจะไม่สะสวยนะคะเหมือนเมื่อก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าจะออกไปนอกสถานที่ไปถ่ายเกี่ยวกับน้ำทะเลชายหาดไม่ได้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า เค เค ไม่สามารถที่จะนะคะตากแดด ตากแดดตากลมได้แล้วนะคะตอนนี้ก็ต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะแล้วก็ พยายามที่จะพยุงตัวเองนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองนะคะให้ ให้ให้แข็งแรงมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ช่วงนี้ก็หวั่นๆกับโรคนะคะ โควิดนะคะเพื่อนๆโรคโควิดนะคะร้ายแรงซึ่งเป็นโรคที่ติดต่อนะคะ กันนะคะง่ายมากตอนนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามา เค เค ก็นะไปทำการสวอปครั้งแรกก็ไม่มีนะคะเพื่อนๆนะคะมีขีดเดียวนะคะเพื่อนๆก็ โล่งออกไปเปลาะหนึ่งแต่ก็ยังไม่ไว้วางใจเดี๋ยวอีกห้าวัน เค เค ก็ จะต้องเช็คนะคะอีกครั้งหนึ่งจะต้องทำการสวอป นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบไหมนะคะดอกชวนชมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลดอกชวนชม เป็นฤดูของดอกชวนชมที่ นะคะกำลังจะผลิดอกออกดอกให้นะคะสู่ สายตาสาธารณชนนะคะกอนี้นะคะเป็นต้นชวนชมที่เก่าแก่นะคะเพื่อนๆจะมีลำต้นนะคะสีเทาออก น้ำตาลนะคะเพื่อนๆจะมีสีเทาแล้วก็ลำต้นจะมีน้ำนะคะประกอบนะคะเยอะมากนะคะเพื่อนๆลำต้นของเขาจะมีลักษณะกลมนะแต่ก่อนเคเคไม่ค่อยชอบนะคะลำต้นกลมๆนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวนี้ก็ชอบเพราะว่า เวลาเขาออกดอกนะคะจะสวยงามมากนะคะเพื่อนๆสังเกตนะคะที่ต้นดอกชวนชม จะมีลักษณะนะคะเป็นร่องนะคะกลมๆนะคะเพื่อนๆ เคเคตอนนี้ไม่สามารถที่จะทำงานรับจ้างได้แล้วนะคะเพราะว่าเดินทางไปไกลมากนะคะแล้วก็ค่อนข้างอันตรายแล้วเคเคก็เลยตัดสินใจนะคะลาออกจากงานประจำแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเพราะว่าเขาให้นะคะหกเดือน หกเดือนก็ต้องเอาแล้วนะคะเพื่อนๆทำงานรับจ้างเพราะว่าเราสุขภาพไม่แข็งแรงไม่สามารถที่จะนะคะไปทำงานได้ เพราะฉะนั้นเราก็ เราก็นะคะจะต้องยอมรับสภาพอย่างน้อยเรามีเงินก้อนนะคะติดตัว หกเดือนล่วงหน้าหกเดือนเขาให้นะคะจากการที่เราน่าเสียเวลาหกปีมาทำงานกับเขานะคะเขาก็จ่าย ตามกฎหมายนะคะเพื่อนจ่ายถูกต้องตามกฎหมาย นะคะแล้วก็ ตอนนี้ เค เค นะคะก็ ยอมรับเลยนะคะ ปีนี้สุขภาพไม่แข็งแรงนะ เรา เอาแค่หกเดือนนะคะ ขอไปสิบเดือนเขาไม่ให้นะคะ เขาให้แค่หกเดือนตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นนะคะ กำเขาเรียกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดนะคะเพื่อนๆสำนวนสุภาษิตคำมาเผยแล้วก็จากนี้ไปถ้า เค เค ออกมาจากงานประจำแล้ว เค เค ก็จะมาอัพคลิปถ่ายคลิปหน้าบ้านของตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ เอ่อมอมแม่แม่ไปนะคะ เวลาทำอาหารก็ถ่ายรูปอาหารที่เราทำไป นะอาจจะไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ คลิปอาจจะไม่น่าสนใจเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าทำยังไงได้ล่ะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า เค เค ก็จะต้องพยายามช่วยตัวเอง นะคะ เราก็อายุมากแล้ว อย่างน้อยเรามีเงินก้อนติดตัวเดี๋ยว เค เค รักษาตัวนะคะ รักษาตัวไปก่อนตอนนี้นะคะ อยู่บ้านรักษาตัวให้ให้สุขภาพของตัวเองแข็งแรง เดี๋ยวจะไปซื้อ จะไปซื้อ รังนกนะคะมา มากินนะคะเพื่อนๆดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพราะว่ารังนกก็ช่วยได้ แล้วก็เคเคก็จะกิน ผลไม้ที่มีสีเหลืองเช่นสับปะรด กล้วยนะ เป็นต้นนะคะกล้วยน้ำว้าจะดีมากค่ะเพื่อนๆกล้วยน้ำว้าเราเอามาต้มนะซื้อมาสักสองหวีมาต้มกิน นะคะเพื่อนๆมีประโยชน์มากนะเพราะว่า ตอนนี้เคเคต้องดูแลสุขภาพเพราะว่าความดันโลหิตสูงก็มีแต่ว่าเราไปโรงพยาบาลไปเอายามาได้นะคะตอนนี้ก็ทานยาตามหมอสั่งนะคะอย่างเคร่งครัดแล้วก็เคเคก็ตื่นเช้านะคะ ทำข้าวต้มกินนะคะตอนนี้บริโภคข้าวต้มนะคะกลางวันก็อาจจะ กินข้าวสวยบ้างแต่ถ้าเราอยู่ในบ้านเราไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ transport ก็ไม่ต้องจ่ายโน่นนี่นั่นเพื่อนๆวันละห้าสิบบาทอยู่ได้นะคะเพื่อนๆนะคะวันละห้าสิบบาท เพราะว่าเราก็ซื้อข้าวสารมาไว้สักห้าโลไข่ไก่มาไว้สักแผงสองแผงนะคะเพื่อน แล้วก็ มีซั่วนะคะ มาม่าเราไม่กินนะตอนนี้มาม่ากินไม่ได้นะเพื่อนมีมาม่าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ นะคะแล้วก็แต่กินเป็นครั้งเป็นคราวได้นะคะตอนนี้เคเคต้องดูแลสุขภาพของตัวเองก็ซื้อโอวัลตินโอวัลตินนมข้นหวานมาไว้นะคะเพื่อนๆที่สำคัญเราต้องมียากินกินยาเสร็จเราต้องนอนนะคะ เคเคก็เป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ น้ำในหูไม่เท่ากัน เราต้องกินยาแก้เวียนศีรษะเวลาเคเคขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานหรือว่าขับรถ สี่ล้ออะไรก็ตามนะไปทำงาน ไม่สามารถนะคะ ควบคุมการ ประสาทมือไม่ไม่สามารถควบคุมการขับรถของเราได้แล้วนะคะเพื่อนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่สามารถที่จะขับรถขับรถมอเตอร์ไซค์ได้แล้วนะคะเคเคก็มีรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะตอนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่คันเดียวนะต่อไปถ้าเราขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เราก็เอารถมอเตอร์ไซค์เราก็ขายไปเสียนะคะเพื่อนๆนะขายแล้วก็เอาเงินมา มาใช้ต่อชีวิตเราได้นะคะเพื่อนๆนะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะดอกชวนชมของ เค เค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ เค เค กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ด้วยนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีค่ะ